สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ติดสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับวังน้อยพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่แปลงหมายเลขที่ สามสิบสอง นะคะเนื้อที่ เก้าร้อยสอง ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่อยู่ระหว่างการเคลียร์ริ่งนะคะ อันนี้ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีรถเกรดนะคะ เกรดปรับพื้นที่อีกทีหนึ่งนะคะ รถแทรกเตอร์ปรับพื้นที่ให้ดูราบเรียบสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาทุกท่านมาชมบรรยากาศท้ายแปลงกันค่ะ มาดูค่ะ ด้านหลังติด lake view สนามกอล์ฟสวยงามมากๆเลยนะคะ มาชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศอยู่ระหว่างการดำเนินงานนะคะ แปลงนี้ท่านใดสนใจนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เก้าร้อยสอง ตารางวาโฉนดพร้อมโอนค่ะ มาเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมท้ายแปลงกันนะคะ ด้านหลังนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วนะคะ จะเห็น lake แล้วก็วิวสนามกอล์ฟชัดเจนมากเลยนะคะ ต้นไม้นั้นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่บรรยากาศท้ายแปลงค่ะ เดี๋ยวพอเกรดพื้นที่มันก็จะสวยกว่านี้น้องก็จะปรับดูราบเรียบมากเลยนะคะ อันนี้เราก็พามาอัปเดตการดำเนินงานนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ตุ๊กให้ดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะ ร่มรื่นมาก วิวสวยมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ตุ๊กแนะนำเลยค่ะ ทำเลดีมีอนาคตอยู่ใกล้คลับเฮาส์อยู่ติดถนนเมนหลักด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมตุ๊กระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตแปลงต่อไปกันต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ